ตัวอย่างนะครับก็จะมีลักษณะของพรมที่ทางเข้าต่างๆ แล้วก็ detail นะครับว่าระบบของพรมเป็นยังไงนะครับมีระบบระบายน้ำยังไง แล้วก็รุ่นไหนที่มาใช้นะครับ แล้วก็ข้อต่อไปก็เป็นข้อที่จริงๆ LEED เป็น prerequisite แต่เราให้1คะแนนเลยนะครับ เพราะเราถือว่าเป็นอะไรที่ดีสำหรับประเทศเรานะครับ ก็คือว่านอกจากท่านจะห้ามสูบบุหรี่ในตึก ซึ่งปัจจุบันตึกทุกตึกห้ามอยู่แล้วนะครับ คราวนี้ ท่านจะต้องนะครับทำที่สูบบุหรี่เฉพาะนะครับอยู่นอกตึกนะครับ ไม่ต้องมีร่มนะครับ สูบแล้วเปียกได้นะครับ ไปสูบแล้วเปียกเลยนะครับอยู่
ไม่เห็นใจคนสูบบุหรี่ว่างั้นเถอะ
ใช่ไม่ค่อยเห็นใจนะครับ ก็ห่าง
เพราะคนทำเกณฑ์ไม่สูบบุหรี่นะ
ใช่ ห่างจากทางเข้าไป 10 เมตรนะครับ หรือว่าระบบ ventilation นะครับ หมายความว่าถ้ามีระบบ fresh air ที่จะนำเข้าก็ต้องห่างไป 10 เมตรเป็นอย่างน้อยนะครับ แล้วก็มีพื้นที่ให้เขาสูบบุหรี่ตรงนั้นไปนะครับ ข้อนี้ก็ไม่ยากนะครับ แล้วก็ มีระบบนะครับเขาเรียกว่าระบบกรองฝุ่นนะครับ ข้อนี้นี่จริงๆ in trend มากนะครับ เพราะว่าจริงๆเขามีการพิสูจน์แล้วว่าระดับของการกรองฝุ่นเนี่ยหรือฟิลเตอร์เนี่ยนะครับมันช่วยทำให้ลดอิทธิพลจากไข้หวัด 2009 หรือ 2010 ได้นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยถ้าท่านติดระดับการกันฝุ่นระดับ MERV 7 นะครับ ซึ่งจริงๆใน LEED กำหนดไว้ MERV 13 นะครับโหดกว่านี้เยอะนะครับ แต่ของเราแค่ MERV 7 เองนะครับ แล้วก็ติดไว้ตาม Fresh Air ทุกตัวนะครับ ที่จะ มีการ circulate อากาศในอาคารนะครับ ก็จะได้คะแนนแล้วนะครับ การติดก็คือต้องติดทั้งตัว Fresh Air Intake นะครับ แล้วก็ติดที่ Return Grill Return ของ AHU ด้วยนะครับ เพื่อให้อากาศนี่มันมีการ กรองอากาศก่อนที่จะมาถึงท่านนะครับ แล้วก็ข้อนี้นี่เป็นการการันตีเลยครับว่าอาคารเขียวเราเนี่ยเป็นอาคารพรีเมียมจริงๆถ้าท่านทำข้อนี้นะครับ หมายความว่าท่านมีการการันตีคุณภาพอากาศอาคารที่ดีกว่าอาคารทั่วไปที่ใช้ split type แล้วใช้ ฟิลเตอร์ที่บางๆนะครับ แล้วก็เคลมว่ามัน ดูดซับฝุ่นได้ดีอะไรเงี้ยจริงๆไม่จริงนะครับ มันควรจะเป็นฟิลเตอร์ที่หนานะครับ เพื่อจะกรองฝุ่นตัวนี้ให้ได้มาตรฐานนะครับ ก็มีตารางฝุ่นอยู่ มีตารางของมาตรฐานการกรองฝุ่นอยู่จะเทียบให้ดูนะครับ ว่าถ้าเป็นของ LEED เนี่ยจะขึ้นไปถึง ระดับ MERV 13 นะครับ ก็จะมีอัตราประสิทธิภาพของมันอยู่นะครับ แล้วก็บอกว่ากันอะไรได้บ้างนะครับ ถ้าเป็นแค่ระดับ MERV 7 เนี่ยก็จะประมาณกันได้พวกเกี่ยวกับพวก hair spray ต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็น practice ที่บ้านเราไม่ค่อยจะทำกันอยู่แล้วนะครับ ปกติบ้านเราก็ใช้อลูมิเนียมฟิลเตอร์นะครับมันก็
อยู่เลเวลไหนฮะอยู่เลเวลไหน
ไม่มีครับตก
ตก
ไม่มี
ศูนย์
นะครับ ก็ถือว่าดีขึ้นแล้วในอนาคตถ้ารุ่นต่อไปเกณฑ์เราแล้วเราพบว่าการติดฟิลเตอร์เนี่ยมันช่วยจริงๆ แล้วก็คนเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ให้เลือกเยอะขึ้นเนี่ยก็อาจจะผลักดันให้มันเข้มข้นขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้เราก็หวังแค่ระดับมา MERV 7ก่อน
2009อยู่ตรงไหนฮะวัด2009
อยู่ตารางหนึ่ง
อยู่ตารางไม่เกี่ยวนี่ใช่ไหมอันนี้ฝุ่นใช่ไหมโอเค
ก็ตัวอย่างอาคารนะครับที่ผมไปทำก็ติดอันนี้เป็น MERV 8ระดับ MERV 8นะครับติดที่ตัว AHU อย่างนี้นะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของวัสดุนะครับ วัสดุข้อตะกี้มี 5 ข้อไปแล้วเป็น practice ที่ดีๆ ที่จะทำให้อากาศในอาคารบริสุทธิ์นะครับ อย่างที่กล่าวไปแล้ว คราวนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับวัสดุต่างๆนะครับ ที่จะใช้ในตัวอาคารนะครับ อันดับแรกก็คือพวกวัสดุประสานยาแนวต่างๆนะครับ หรือกาวเกลียวต่างๆนะครับ ก็จะต้องผ่านเกณฑ์ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเราอ้างอิง LEED นะครับ ก็คือ South Coast Air Quality Management District เนี่ยนะครับ Rule 11 68 นะครับ ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ มันเป็นแค่ผล test ของ VOC ของ กาวแล้วก็วัสดุประสานเหล่านั้นนะครับ แล้วก็ตัวเกณฑ์ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ว่าท่านถ้าเกิดว่าท่านใช้วัสดุเหล่านี้ก็ให้พิจารณาว่า VOC ต้องไม่เกินขอบเขตจำกัดเหล่านี้นะครับ
VOC คืออะไรครับ
VOC เป็นสารระเหยอินทรีย์นะครับ เวลาท่านเข้าไปในอาคารแล้วท่านพบว่ากลิ่นมันหอมๆยางๆใหม่ๆเนี่ยนะครับจริงๆมันคือสารระเหยอินทรีย์ซึ่งเป็นสารจริงๆเขาบอกว่าไม่ดีต่อสุขภาพก่อมะเร็งอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ควรจะเลือกอาคารใหม่จริงๆเนี่ยที่ดีเนี่ยเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันไม่ควรได้กลิ่นใหม่ครับ มันควรเป็นกลิ่นแบบปกติอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งสารเหล่านี้เนี่ยก็ขอให้ท่านเวลาจะเลือกใช้กาวต่างๆ หรือสารยาแนวต่างๆเนี่ยพิจารณาขอบเขตนี้ไว้นะครับ แล้วก็ขอใบรับรองจากผู้ผลิตสารเหล่านี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับว่าใบรับรองมันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ประเทศไทยเนี่ย test ได้หมดแล้วนะครับ หมายความว่าทุกเจ้าที่มีสารระเหยเหล่านี้นะครับ สามารถส่งไปที่กระทรวงวิทย์นะครับเขามีบริการ test ให้เลยว่า limit เนี่ยเท่าไหร่แล้วเขาบอกค่ามาเลยนะครับ ท่านก็ใช้ตัวนั้นเนี่ยบอกให้เขาส่งให้เขาออกใบเป็นภาษาอังกฤษให้ท่านนะครับ แล้วก็แนบไปกับเอกสารถ้าเป็น LEED นะครับ แต่ถ้าเป็นเกณฑ์เราเนี่ยเอกสารภาษาไทยก็ใช้ได้นะครับ
ก็เป็นภาษาไทยได้ ครับหมายถึงว่าเมืองไทย test ตัวนี้ได้เลยส่งผลได้เป็นทางการเลย
ได้แล้วนะครับ ได้แล้วนะครับ ก็มีเกณฑ์อื่นๆด้วยนะครับ ถ้าเป็นพวก วัสดุอุดรอยร้าวต่างๆ ก็จะมีเกณฑ์ที่แตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็มีพวกกาวแบบพ่นแบบไอหมอกอะไรอย่างนี้นะครับ ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ของ VOC อย่างนี้ผู้ผลิตก็จะเข้าใจเองนะครับ ว่าเป็นขอบเขตไหนนะครับ ก็อย่างตัวอย่างนะครับ อันนี้บังเอิญเป็นสปอนเซอร์ของเราอยู่ในนี้ด้วยนะครับ เขาก็มีผู้ผลิตนำกาวตัวหนึ่งเข้ามานะครับ แล้วก็ได้ Green Guard นะครับ ในนี้ก็จะมีค่า VOC กำหนดอยู่นะครับ แล้วก็บอกว่าเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ convert มาแล้วก็จะเป็นเท่ากับกรัม perลิตรนะครับ ตัวนั้นนะครับ ก็จะพบว่ามันผ่านเกณฑ์อยู่นะครับ แล้วก็สามารถเอาไปใช้ในการส่งเอกสารได้นะครับ นี่คือตัวกาวนะครับ คราวนี้สำหรับเรื่องของสีนะครับ สีในปัจจุบัน เรากำหนดง่ายๆเลยมันจะมีสี2ประเภทคือสีเรียบกับสีไม่เรียบนะครับ ก็จะมีเรื่อง VOC เหมือนกันนะครับ คือ 50 กรัม per ลิตรนะครับ ซึ่งปัจจุบันสีในประเทศไทยนะแม้กระทั่งสปอนเซอร์ของเราเนี่ยก็มีหมดแล้วนะครับ สีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมประเทศไทยเนี่ยผ่านหมดแล้วนะครับ แล้วก็เขาสามารถออกใบรับรองให้ท่านสามารถมายื่นกับเราได้เลย แล้วก็ยื่นกับ LEED ได้เช่นกันนะครับ คราวนี้ตัวปราบเซียนก็คือสีกันสนิมนะครับ สีกันสนิมเนี่ย จะมีไม่กี่เจ้าที่ทำได้นะครับ ผมก็ไม่อยากโฆษณาแต่ว่าลอง
สีน้ำมันได้แล้วไหม
สีน้ำเขาบอกว่าเป็นสีน้ำมันส่วนใหญ่จะไม่ผ่าน
ไม่ผ่านอยู่แล้ว
แต่มันจะเป็นสีกันสนิมที่ไม่ใช่สีน้ำมันสูตรเป็นสีกันสนิมสูตรน้ำอะไรเงี้ยก็เริ่มมีมาแล้วนะครับ สามารถลองหาซื้อได้นะครับ แล้วก็ เรื่องของสีก็จะมีกฎเกณฑ์กำหนดต่างๆนะครับ แล้วก็มีน้ำมันขัดเงาตัวนี้ก็มีบ้างแล้วนะครับ ที่เกณฑ์ผ่านมาตรฐานเหล่านี้ครับมีแล้วนะครับ
ที่ผ่านเกณฑ์นี้ใช่ไหมครับ
ก็ อย่างยี่ห้อนี้นะครับบังเอิญไม่ใช่สปอนเซอร์เรา แต่ว่าผมได้ใบ cer เข้ามาว่า
ไปเร็วๆครับ
ก็ VOC เขาประมาณ 13.1 กรัม per ลิตรนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นสีมีหลายชนิดนะครับ ลักษณะเอกสารเหล่านี้ก็คือออกจากกระทรวงวิทย์ แล้วก็สามารถที่จะส่งได้นะครับ ทั้ง LEED ทั้งเรานะครับ ข้อต่อไปเป็นเรื่องพรมนะครับ พรมนี่มีสปอนเซอร์เราอยู่นะครับ ข้อนี้เหมือน LEED เป๊ะนะครับ ก็คือต้องเลือกพรมที่มันเป็นผ่านการ certify จาก Carpet Rug Institute จากอเมริกานะครับ CRI นะครับ แล้วก็ มีทางเลือกหนึ่งคือท่านไม่ใช้พรมในอาคารเลยก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีพรมเลยสักชิ้นก็ได้นะครับ แต่ถ้ามีพรมเนี่ยก็คือต้องผ่านทุกชิ้นที่เป็นพรมถาวรนะครับ พรมถาวรเนี่ยต้องผ่านมาตรฐานอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นพรมลง
หมายถึงว่าถ้าไม่แค่ไม่ใช้พรมก็ได้คะแนนหนึ่งแล้ว
ใช่ครับ
โอ้โหง่ายมาก
เพราะเราเชื่อว่าพรมมัน ก่อมลพิษเยอะเหมือนกันถ้าไม่ทำให้ดีนะครับ ก็อันนี้เป็นยี่ห้อหนึ่งบังเอิญเป็นสปอนเซอร์เราอยู่ได้นานได้พี่
ครับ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 ได้ครับ
อยู่นานได้ ก็ผ่าน CRI แล้วนะครับ แล้วก็มีในพรมนี้เองตัว backing ก็มีพวก insulation มีพวก recycle content โทษทีนะครับ recycle content อยู่พอสมควร แล้วก็สามารถได้ข้อ recycle content ด้วยนะครับ
ก็คือกลับไปอีกหมวดเรื่องรีไซเคิลได้คะแนนตรงนั้นด้วยเบิ้ลได้เบิ้ลว่างั้นเถอะ
หมวดหนึ่งได้ ครับ ได้ เบิ้ลนะครับแล้วเขาก็มีกาวที่ผ่านตัว VOC ซึ่งผ่านจากข้อ 1 ด้วยนะครับ ก็ใช้ผสมกันนะครับ แล้วก็รู้สึกพรมนี่จะสามารถผลิตในประเทศได้นะครับ แต่ไม่ 100% นะครับ หมายถึงว่ามีวัสดุบางอย่างเนี่ยผลิตในประเทศนะครับ ซึ่ง proportion นั้นตามน้ำหนักเนี่ยสามารถมาเคลมในหมวดที่แล้วได้นะครับ
ครับ
MR5 นะครับ
ไม่แต่ถ้ากลับไปสไลด์เมื่อกี้นะ ทำยังไง ไม่ใช่พรมแต่เราพูดถึงพรมดักฝุ่น อันนั้นเกี่ยวไหมครับ
อันนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นพรมก็ได้ครับ คือตรงนั้นเนี่ยเป็น grille ลักษณะแค่ grille
โอเคได้ได้
ก็ได้นะครับ
ครับ
แต่ถ้าเป็นทางเข้าตรงนั้นเนี่ยถ้าอยู่นอกอาคารนะครับ ก็จะไม่นับ อันนี้หมายพูดถึงพรมในอาคารเท่านั้น
โอเคครับโอเคครับ
นะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับของ 2.4 นะครับ จะเป็นเรื่องของไม้นะครับ ข้อนี้เป็นข้อปราบเซียนผมมีเวลาเท่าไหร่พี่ 3 นาที ก็เรื่องของไม้นะครับ จะมีเรื่องมาตรฐาน E0 อยู่นะครับ ถ้าท่านใช้ไม้ในอาคารนะครับ พวก built-in ต่างๆนะครับ ก็จะต้องผ่านมาตรฐาน E0 ตัวนี้ ตัวนี้ไม่รวมพวกไม้จากในเฟอร์นิเจอร์นะครับ เพราะมันคง control ได้ยากนะครับ เฟอร์นิเจอร์ลอยตัวต่างๆไม่นับนะครับ แต่ถ้าเป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in อะไรที่ท่านสามารถ control ไม้ได้เนี่ย ท่านต้องเลือกมาตรฐาน E0 มานะครับ แล้วก็ หรือนะครับอีกตัวเรื่องหนึ่งนี้เป็นเหมือน LEED นะครับ คือจะต้องเป็นมาตรฐานที่ผ่านยูเรียฟอร์มาลดีไฮด์นะครับ คือไม่มียูเรียฟอร์มาลดีไฮด์ added ที่เป็นกาวเลยนะครับ ซึ่งปัจจุบันประเทศไทยเนี่ยผลิตได้นะครับ แต่แพงมากนะครับ เพราะฉะนั้นท่านให้ใช้ทางเลือก E0 ดีกว่านะครับ แต่ถ้าท่านเอา E0 ไปส่ง LEED เนี่ยไม่มีการรับรองว่าจะได้คะแนนนะ เพราะของ LEED เนี่ยไม้เนี่ยจะต้องเป็น non UF ล้วนๆเลยนะครับ เรื่องแสงสว่างนะครับก็เร็วๆนะครับ ก็คือจะต้องมีการติดสวิตช์แยกนะครับ เพราะว่าอย่างห้องใหญ่ๆโล่งๆเนี่ยไม่ควรจะมีสวิตช์เดียวนะครับ ควรจะแบ่งโซนของวงจรนะครับเพื่อให้ควบคุมการปิดเปิดเฉพาะโซนได้นะครับ โดยที่เล็กกว่า 250 ตารางเมตรก็ต้องมีสวิตช์นะครับวงจรนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นห้องแยกๆก็ต้องมีตามห้องอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่ว่ากรุ๊ปของห้อง 250 มีสวิตช์เดียวเนี่ยก็คงไม่ได้นะครับ เรื่องของแสงธรรมชาตินะครับ จะต้องออกแบบนะครับให้แสงธรรมชาติเนี่ยนะครับ มีเพียงพอนะครับ ก็จะใช้เรื่องของ Daylight Factor เป็นตัวกำหนดนะครับ แล้วก็ใช้การ Simulation เป็นตัวกำหนดนะครับ ซึ่ง ตรงนี้ต้อง simulate ว่าห้องเนี่ยจะต้องมี Daylight Factor อย่างน้อย 2% นะครับ 2% หมายความว่าข้างนอก 1,000 ลักซ์ข้างในก็ต้องได้ 20 ลักซ์นะครับ 2% เป็นอย่างน้อยนะครับ ก็จะมีการคำนวณนะครับว่าพื้นที่ในห้องในตึกอาคารเนี่ยที่ท่านทำให้ได้คะแนนเนี่ยนะครับ ถ้าท่านยิ่งทำให้ห้องมันได้แสงสว่างมากเนี่ยนะครับ ก็จะได้คะแนนมากตามนะครับ ห้องดังกล่าวเนี่ยจะรวมเฉพาะห้องที่ใช้งานประจำนะครับ พวกห้องซีล็อกห้องเก็บของไม่นับนะครับ จะนับเฉพาะห้องพวกที่ท่านอยู่ประจำนะครับ แล้ว
ห้องน้ำนับไหมฮะห้องน้ำ
ห้องน้ำไม่นับนะครับ ก็จะเป็นห้องเหล่านั้นถ้าได้แสงธรรมชาติก็ได้เปอร์เซ็นต์ตามนี้นะครับ ก็จะมีการคำนวณด้วย simulation ในการทำนะครับ อุ้ยคุณ
ผ่านนะผ่านผ่าน
ก็มีการจำลองสภาพในอาคารนี้นะครับ ว่าแสงธรรมชาติเนี่ยมันเข้ามาลึกแค่ไหนอะไรเงี้ยครับ ก็สามารถใช้ผลตรงนี้มายื่นเราได้นะครับ ไปเร็วนะ ข้อสุดท้ายแล้วนะครับ เรื่องสภาวะน่าสบายนะครับ ก็จะมีเรื่องของการที่ดีไซน์ให้ตึกเนี่ยนะครับ ยืนยันว่าคนอยู่ในตึกจะไม่ร้อนไม่หนาวจนเกินไปนะครับ ก็จะมี 2 วิธีนะครับ แบบแรกก็คือใช้มาตรฐานวสทนะครับ แล้วแบบที่2นะครับ ก็จะใช้มาตรฐาน 55 ของ ASHRAE 2004 นะครับ ก็โดยหลักการก็คือว่าท่านจะต้อง declare นะครับว่าห้องที่อยู่ประจำเนี่ยไม่รวมพวกทางเดินรวมอะไรเงี้ยนะครับ เป็นห้องประจำเนี่ย80%ของมันเนี่ย comfort นะครับ หลักการคือว่าต้องส่งมาว่าท่านมีการคำนวณ load นะครับว่าดีไซน์ว่า temperature ในห้องนี้อยู่ที่เท่านี้ระดับนี้นะครับ load ครอบคลุมนะครับแอร์เนี่ยขนาดใหญ่พอนะครับ แล้วก็สามารถทำให้ห้องนั้น comfort ได้นะครับ ถ้าได้80%ก็ได้1คะแนน ถ้าทุกห้องได้หมดเลยนะครับ ก็ได้3คะแนนนะครับ ซึ่งข้อนี้LEED จริงๆเนี่ยให้แค่คะแนนเดียว แต่เราท่านต้องทำ 100% ด้วยนะครับ ของเราเนี่ยแค่ 80% ก็ได้1คะแนน
ลดแลกแจกแถม
นะครับ ก็จะง่ายกว่าLEED ครับ ในหมวดนี้ก็คงเท่านี้ นะครับ
ขอบคุณครับ ส่งผ่านกลับไปหาคุณรพีรัตน์นะฮะ จะเป็นหมวดที่ 6 ใช่ไหมฮะ
หมวดที่ได้คะแนนง่ายๆครับผมจะรับผิดชอบหมวดนั้นฮะ
ที่ 7 หมวดไหน
หมวดที่7นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการป้องกันผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะฮะ หมวดนี้ก็ง่ายมากอีกแล้วฮะ เมื่อกี้ตอนที่ผมพูดเรื่องของ material resources เนี่ย13 แต้มนี่คิดว่าขนมกรุบนะฮะถ้าเกิด ทำกันดีๆเนี่ยจะได้ส่งผลถึงหมวดของอาจารย์นุกด้วยนะครับส่วนของในหมวดที่7เนี่ยคะแนนเต็มเนี่ย มีอยู่5คะแนนนะครับแต่ว่าจะแตกต่างจากหมวดของ material resources ก็คือจะมีข้อบังคับขึ้นมา2ตัวนะครับ ก็จะมีเรียกว่า prerequisite ก็คือตัวแรกก็คือเรื่องของการลดมลพิษจากการก่อสร้างนะฮะตัวที่2ก็คือเรื่องของการบริหารจัดการขยะ จากการก่อสร้างถ้าเราไปดูหมวดใน material resources เรามีการนำ วัสดุเหลือหรือว่าสิ่งที่เราต้องทำลายทิ้งเนี่ยจากการก่อสร้างเนี่ยถ้าเราจัดเก็บดีๆนะครับก็จะได้คะแนนจากหมวดนั้นแล้วก็มาส่งผลมาหมวดนี้ส่งผลมา ในส่วนของข้อที่ต้องถูกบังคับด้วยก็จะง่ายมากในการที่จะทำในหมวดนี้นะฮะ ส่วนที่เป็นเครดิตเนี่ยก็จะมีอยู่5ตัวก็จะมีตัวแรกก็จะไม่ใช้สารเคมีที่เป็นฮาลอนนะครับ CFC หรือว่า HCFC ในระบบดับเพลิงอันนี้ไม่มีใน LEED นะครับแล้วก็ข้อถัดไปก็คือเรื่องของตำแหน่งของ เครื่องระบายความร้อนของระบบปรับอากาศนะครับตรงนี้ก็ไม่มีใน LEED เหมือนกัน